สวัสดีครับผมสวัสดีมหาเฮงพาม่วนครับ วันนี้โค้งสุดท้ายของแม่บัวปูดำพี่น้องสองกอสองหกพี่น้องแตกเป็นแตกสนั่นเลย ตรงตรงเต็มเต็มโค้งสุดท้ายเฮ้าจิผ้าไปรับชมรับฟังน้ำกัน ว่าแม่บัวยังย้ำตัวเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยนตัวโค้งสุดท้ายรอติดตามไปพร้อมกันพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอามาตามโค้งสุดท้ายให้เออ
เออ
เอฟ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเป็นนั่งบ่อยู่แล้ว
อ่า เฮ้อ
<laughs>
เป็นไรแม่
มันเป็นนั่งนั่งบ่ได้ละมันฮ้อนดากฮ้อนหลังฮ้อนหัว
โอ้ กระวนกระวายแล้ววะเถอะ
เออกระวนกระวายสับสนแล้ว
เออเออว่าอย่าว่าสับสนนะมัน
อันอันอันตัวเลขนะบ่สับสนดอกคนนี่ล่ะมันสับสนจักสิเฮ็ดหยังแน่
เจ้คำนวณบ่ถือได้เป็นบ่คำนวณบ่ถือได้เป็นบ่อยู่บ่พี่นี่
เออแม่นเพราะว่ามันใกล้บุญเพิ่นนำนั่นแหละก็พากันเฮ็ดหยังเวียกหลายอย่างหลายแนวมันก็เออเพิ่นไปอยู่
โอ้ บุญอยู่นะแม่เนาะยากเตรียมงานบุญเตี้ย
ค่ะ จ้า
โอ้เอาโค้งจุดท้ายแม่โค้งจุดท้ายเป็นจังไดเป็นจังได
ตัวเก่าจ้าตัวเก่าบ่เพี้ยนบ่ไปเอาแนวอื่นบ่เอาแนวมาเติมบ่เสริมอันเก่าอันเก่า
อ่ะ โอ้
อันมหาเฮง
ครับ
อันมีเรื่องหนึงสิเว้า
ว่า
ซุ่มผู้เฒ่าโทรมาหลายหลาย
แม่ ครับผม
ว่าอันแม่ให้หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์พะนะเอาเอามาแต่ไสเลขซุ่มนั่นวัน
เอา
ป้าแม่แม่บัวให้ว่าซั่นมันบ่แม่นบ่แม่นยายเบิ่งคลิปเก่าบ่น้อว่าซั่น
โอ้ยมาจะใส่นอกบาทนี่
เออบัดทีนี้ก็คนโทรมาหลายแล้วก็โทรมาถามแต่ว่าแม่ให้หกศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่า
เอามันบ่แม่นคลิปเก่าหรือจังไดซั่นเด้ว่าอยู่ใน TikTok ก็มีพะนะ
มันบ่แม่น ของปลอมบ่แม่ของปลอมบ่ของปลอมบ่เหรอ
จังว่านี่แล้วว่าเลขแม่บัวเขาให้มาตัวนั้นว่าซั่น
อ้าว อ้าวแม่บัวอาจจะหลายบัวก็ได้คือกันเด้บัวทั่วประเทศเนาะ
จ้าจัง
แม่บ่ล่ะ
ว่านั่นแหละก็ว่าจะเอามาแต่ไสมันบ่แม่นเด้ว่าซั่นแล้วก็เลยบอกเลขมันไปอุ้ยสมบ่แม่นยายบ่โทรหาตัวนี้เนาะพะนาว่า
อ่า ใช่แล้วฟังชัดๆเจนพี่น้องแม่บัวเนาะพี่น้องเนาะมีกับทีมงานมาหาเฮง
เออฟังฟังชัดๆเลขเออเลขที่แม่บัวให้นั่นมีห้าหนึ่ง
ครับผม
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเท่านั้น
ครับผม
จ้าตัวเก่าตัวเดิม
อ่านอกจากอ่าชุดนี้เป็นของปลอมซะเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแม่น
อ่าอ่าเพราะว่าถ้าเป็นของแท้กับคนละงวดเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้าของแท้นะมหหาเฮงเท่านั้นมหาเฮงเท่านั้น
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าเพราะว่ามันมีการลอกเลียนแบบหลายอยู่พี่น้องมันกำลังเกิดกระแส
แม่นอยู่
เนาะเพราะว่าอาจพี่น้องอาจจะเบิ่งผิดงวด ชีวิต
สงสัยสิเบิ่งผิดงวดแล้วผู้เฒ่าผู้เฒ่า
อ่า อ่าหนึ่งพฤศจิกายนได้พี่น้องเด้อ เนาะหนึ่งพฤศจิกายนครับผมสำหรับตัวเลขแม่บัว เนาะ โอ้ สับสนเลย เอฟ ซี สับสนแสดงว่า ซื้อนี่อาจจะมีหลายทุกทั่ววิภาคนี่นี่แม่ซื้อแม่บัวนี่
จังว่านี่แหล้ว
<laughs>
แต่ว่าก็ ก็บ่จักสิว่าจั่งไหนเนาะจักสิซอยจั่งไหนเพราะว่าส่วนมากสิแม่แต่ผู้เฒ่านั่นล่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าเพิ่นอาจจะสับสนเนาะมันเปิดเปิดไปอาจจะไปพ่ออาจได้ก็สิเบิ่งเนาะแม่บัวคือกัน
อือ ก็สิก็สิบ่เบิ่งวันที่นั่นล่ะคันว่าแม่บัวก็สิเบิ่งเอาโลดนั่นล่ะ
อ่าอ่า ครับผม โอ้ มีห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
จ้า จ้าแม่นมีเท่านั้นมีเท่านั้น
อ่า อันนี้คือชุดเต็มพี่น้องอ่า
จ้า
อืม แต่ว่า แม่ฝันอีกบ่แม่เปิดฝันอีกบ่
เอาฝันตัวล่ะฝันเพิ่นฝันได้ดีดีฝัน
เออ
ฝันบ่อย่าเว้าเถอะมันอุบาทว์เดี๋ยว
ว่า
มันมันน่าเกลียดบ่เว้าดอกความฝันนั่นน่ะมันน่าเกลียด
แม่ละ ฝันแบบนี้ มีโชคเป็นบ่คาดว่าเว้าเว้าบ่ได้นี่
แม่นฝัน มีโชคฝันแบบนี้มีโชคฝันแบบนี้ดี
โอ้ แสนแตกตัวนี่
จ้า
โอ้พี่น้อง
ส่งส่งคืออยู่ส่งคืออยู่
<laughs> อืม โอ้กับ มีตาโค้งสุดท้ายกับมีผู้ใด อ่าได้หน่อย แล้วตื้มมันสิบ่แม่
จ้าแม่น
คือว่า
ก็ มื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เป็นมื้องานเพิ่นก็สิบวงสรวงแล้ว
ครับ
เพิ่นสิบวงสรวงอั่น ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ เอ่อโฮมบุญกฐินนำปีนี้
อ่า
แล้วก็เพิ่นก็สิเอารายชื่อของอั่นซุม เอฟ ซี ผู้เพิ่นสิเขาอั่นอั่นทำบุญมานำนั่นล่ะขึ้นเทิงจอมเจดีย์
ครับ อ่าอ่าอ่าเอาสาธุนำกัน
เออถ้าผู้ใดผู้ใดสนใจก็ยังมีโอกาสยังอีกมื้อหนึ่งสองมื้อหนูยังทันอยู่ผู้ใดสิเฮ็ดก็มาเด้อ
อ่าเอาพี่น้อง
เออสิได้บุญนำกันสิมีโชคมีลาภสิได้ถูกหวยรวยเบอร์
อื ม ครับผม
รวยเงินรวยเงินบ่แม่นรวยเบอร์รวยเงิน
<laughs> ด้วยทรัพย์สินเงินทอง
เออมีทรัพย์สินเงินทอง
อ่า อืมโอ้
ปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ดเที่ยหนึ่ง
โอ้ก็ถือบ่ได้ต้องงวดเลยบ่แม่
คิดว่าน่าจะได้ต่องวดอยู่แต่ว่าก็บ่ ก็เบิ่งเบิ่งทรงนี่ก็คันเลขออกแล้วนี่เพิ่นก็มาต่อให้เลยล่ะ
อ่าเนาะเพราะว่ามันผลขำ
ก็มาต่อให้เลยเพิ่นก็มาอันนี้ให้เลยก็
อ่า
มีมีงวดงวด เออนั่นล่ะบ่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 มีพลาดล่ะมื้อหนึ่งหลังมาก็แม่นเลยได้เลยนอกจากเฮาเฮาสิกองเลขแล้วก็
อ่าอ่า
ว่าสิปล่อยมื้อใดเท่านั้นแหละ
ครับผม
จ้ะ
อืม เอาสำหรับสามตัวเนาะแม่เนาะมีมีอ่า
สามตัวน่ะสามตัวน่ะมีห้าหนึ่งหกเอ้ยห้าหกหนึ่ง
อ่า
แล้วก็หกเก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่ายังสามชุดเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
จ้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่า แต่ว่าแอดมินเพิ่มเติมให้คือหาหาหนึ่งได้แม่เด้อ
จ้าแม่นหาหานั่นน่ะสนสนใจมันแน่
กันไว้ อ่ากันไว้จักหน่อยเพราะว่ามันได้ยินเขาหูแล้วว่าบ้านเลขที่เสาเฮียนหลังนั้นน่ะนะ
จ้าแม่น
อ่ากันเลย
โอ้เพราะว่ามาคาใจแม่อยู่เด้แม่แม่ว่านี่เพิ่นยกเด็กน้อยฟาดใส่เสาเฮียนบ้านเลขที่ก็ห้าหนึ่งเนาะ
อืม อืมอ่าโอ้นี่แหละ
ก็ส่งอืมแต่ว่าก็เอาอยู่ดอกแต่ว่าหั้งบ่เอาหลาย
เออก็มีก็มีหาหนึ่งก็มีอยู่ในหันอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นหาหนึ่งก็มีอยู่ในหั้น
อืม อืมโอ้เอาโค้งสุดท้ายก็ยังเน้นย้ำตัวเดิมตัวเก่า
ตัวเดิมตัวเก่า
อ่าพี่น้องเนาะอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่อ่ารอแม่บัวเด้อพี่น้องเด้ออ่าอ่าชุด
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้าย
อ่า อ่าเบิ่งดีๆพี่น้องอย่าฟังผิดอย่าอ่าไปเบิ่งผิดช่องเด้อพี่น้องเด้ออ่าแม่บัวเนาะอ่าอาจจะสับสนคนอาจจะสับสนแต่ว่าอ่าชุดแท้มีตั้งแต่มือที่แรกฮอดมือสุดท้ายกักพี่น้องมีตัวชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นอ่า
จ้า จ้า
เห็นเป็นตัวอื่นเป็นไปบ่ได้ครับเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาก็ไม่มีอะไรนะแม่เนาะยังตัวเดิมตัวเก่า
เอาก็บ่มีหยังหลายบ่มีหยังหลายล่ะก็มีเท่านี้ล่ะเอาเพิ่มอันเบอร์โทรแหน่จักหน่อยถ้าเขาเจ้าบ่ทันได้
เอาพี่น้องฟังเอาน้ำกัน
อ่าเบอร์โทรเด้อจ้า
ครับ
ศูนย์แปดหก
ครับ
สองสองห้า
ครับผม
หกหนึ่งสี่ศูนย์จ้า
เอาตั้งสั้นละ
ยินดีรับทุกสายถ้าโทรไม่รับเดี๋ยวก็โทรกลับค่ะ
อ่า อ่าเอาใครอยากมาร่วมงานน้ำเพิ่นวันที่สองพี่น้องได้ต่องวดกับคุณแม่สดๆเลยอ่าเพื่อมีโชคมีมัน
จ้า ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดมางานนี่มีพิเศษเด้อมีพิเศษพอ
เออ <laughs> มีพิเศษครับผมเนาะ
จ้า จ้าถ้าผู้ใดสิมาก็โทรหาแม่บัวได้อจ้า
อ่าอ่าอ่าครับ
จ้าจ้าเอาแค่นี้ละจ้าสวัสดีค่ะขอให้โชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะจ้า
เอา เอาครับ เอาครับผมเอาสุกๆมัน
สวัสดีค่ะ
ๆเอาพี่น้องเนาะอ่าตามนั้นก็คือแม่บัวย่ำโค้งสุดท้ายก็เหมือนเดิมตัวเก่าเหมือนเดิมอ่าทีมงานมาแห้งพี่น้องของแท้คนว่าเนาะอ่าไปเบิ้งช่องอื่นก็อาจจะผิดเพี้ยนเนี่ยแต่ว่าตัวเลขงวดนี้เพิ่นให้แบบนี้ได้เพียงเด้อเนาะแคปหน้าจอเอาเนาะตัวเน้นๆครับผมก็คือตัวที่ปูเพิ่นให้มานี่แหละก็คือหกหนึ่ง อ่าแม่บัวมักส่วนตัวจัดให้พิเศษก็คือห้าหกหนึ่งครับแล้วได้สามตัว เนาะก็เอาไว้ชุดตัวแล้วพี่น้องอันนี้เป็นเลขฝันพ้นมาตะตองวัดเนาะหาหานี่ก็ไม่แน่เหมือนกันมีโอกาสเอาไว้จักหน่อยก็ได้พี่น้องหาหานี่ เนาะ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอให้ อ่าเฮงเฮงปังปัง ลำลำเรื่อยๆอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานทางช่องครับผมมหาเฮง เนาะแล้วก็ ทุกเพจทุกช่องทางต่างๆกันแหละพี่น้องเนาะ เบิ่งของแท้และพี่น้องเด้อเนาะซอยลูกซอยหลาน เนาะเป็นกำลังแรงใจกันสำหรับคลิปนี้อ่ะของแม่บัวปูดำสวัสดีครับ อ่ะเฮงเฮงปังปังครับผม